นะคะ อย่าลืมนะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ในเรื่องของแนวทางนะคะ ก็ เอาแบบพอหอมปากหอมคอดีกว่า เพราะว่าต้องบอกก่อนเธอ ยุคแบบนี้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้เธอ เราก็เข้าใจแหละว่า ต่างคน มันก็เนาะลำพังหาเช้ากินค่ำมันก็ไม่เพียงพอ นะคะสำหรับการใช้จ่าย สำหรับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในการดำรงชีวิต เราก็ อันนี้ขออนุญาตบ่นเนาะบ่นพูดได้ฟังไม่รู้ว่าหลายๆคนตรงกันหรือเปล่า นะฮะตรงกับที่เจ๊ฟองเบียร์พูดหรือเปล่า ลำพังหาเช้ากินค่ำมันก็อย่าว่าหาเช้ากินค่ำเลยค่ะ หาเช้ากินตอนไหนยังไม่รู้เลยนะคะ ก็ เนาะ คนเราก็มันมีความหวังกันทุกคนนะคะ บางครั้งเราก็อยากจะ หวังอะไรที่เราสามารถแตะต้องได้นะคะ บางคนอาจจะมองว่ามันงมงายนู่นนี่นั่น นะคะเราอยากจะให้มองว่า มันเป็นความหวังนะคะอาจจะไม่ได้มาก อาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแบบ โอ้โห ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ เนาะมันเป็นความหวังที่แบบว่าสามารถ เขาเรียกว่าไงบรรเทาแล้วก็ยื้อเวลา นะคะเยียวยาให้กับ ตัวเรา นะคะ อ่ะไม่รู้จริงไหมเนาะใช่ไหมแม่ เนาะอาจจะไม่ได้ร่ำถูกไม่ได้หวังเลยเอาจริงๆนะทุกวันนี้ไม่ได้หวังที่จะต้องแบบว่า ถูกแล้วคือดิฉันรวยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ ถูกพอได้เอามาแบบเยียวยานะคะ ได้ เอามายื้อนะคะต้องพูดแบบนี้เนาะ ประทังในการใช้ชีวิตไปเนาะยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ใครว่าเศรษฐกิจดีก็ เรื่องของเขาไปเนาะ ก็ นั่นแหละเธออ่ะสวัสดี 2,500 ท่านกับสวัสดีทุกท่านนะคะอ่ะด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็น แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 นะคะมกราคม 2568 ซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ นะคะอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอ่ะใครที่เข้ามาแล้วก็ นะแวะเวียนนานๆมาเจอกันทีหนึ่งก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะเมตตา ทางเพจเจ๊ฟองเบียร์888ด้วยนะโดยการกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์1หมับ1แมทนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะไม่ต้องอายไม่ต้องอายนะเนี่ยบางคนแบบอ้าวแม่หนูอายหนูไม่กล้าแชร์หวยหนูสมหวังทุกๆประการ เนาะ เราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าถูกแล้วแบบว่า ถึงกับถล่มทลายอะไรขนาดนั้นนะคะทุกวันนี้เราแค่ว่า หวังถูกนิดๆหน่อยๆนะคะใช่ไหมแม่เนาะยุคแบบนี้เศรษฐกิจนี้สิ่งเดียวคือ ความหวัง อย่างน้อยเราก็ยังแบบ พอได้หวัง สิ่งที่เราหวังมันสามารถที่เราสามารถที่จะจับต้องได้แตะต้องได้นะคะ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะคะอ่ะใครเห็นเลขอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์จ้ะพรุ่งนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์ ก็เช่นเดิมนะคะ ก็คงไม่ได้มีสัญจรอะไรก็เห็นปกติหรือไง ใช่ค่ะสำหรับกลุ่มแนวทางหรือช่องทางในการติดตามแนวทาง เราปักหมุดไว้ด้านหน้าไลฟ์สดแล้วนะคะถ้าเห็นลิงก์ไลน์แอดเป็นภาษาอังกฤษที่ขึ้นอยู่ด้านหน้า ไลฟ์สดในขณะนี้สามารถจิ้มแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยอ่ะ สวัสดี 3,900 ท่านนะคะกราบสวัสดีท่านที่โชคดีที่จะถูกหวยในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะก็อย่าลืมกันนะ 3,000 คนถ้าถูกพรุ่งนี้ก็ถ้าถูกกันทั้งหมดเลยก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวอาจจะมีการโพสต์เลขบัญชีบนหน้าเพจกันนะคะ เอาสิพูดเล่นพูดเล่นอ่ะ อุ้ยตายแล้วโดนจิตโดนใจแล้วคือตรงมากวันนี้ให้9ค่ะเธอเอาจริงๆนะ คือบางครั้งเราก็เหนื่อยแล้วก็ท้อนะในเรื่องของเอาจริงๆ คือชอบออกตามตูดตลอดดิฉันก็เบื่อเบื่อ คือออกตามตูดตลอดเลยนะคะ ชัดไหมคุณแม่ถึงชัดภาพชัดนะ ชัดไหมคะชัดนะ อันดับแรกเสียงชัดไหมคะ อ่ะกับสวัสดี 4,100 ท่านนะคะด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นแนวทาง นะคะเลขธูปนะคะ สำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะคะค่ำคืนนี้คือวันที่ 16 ปกติ 16 เราก็จะรู้ผลกันแล้วเนาะว่ารัฐบาลออกอะไรในวันพรุ่งนี้วันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะอ่ะก็ ใครที่ จับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ขอให้เป็นเศรษฐี ชั่วค่ำคืนนะคะในวันพรุ่งนี้30 ล้าน 20 ล้านนะคะก็ว่ากันไปเนาะแต่ที่สำคัญเลยนะคะถ้าถูกแล้ว เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อเลยถ้าใครถูกรางวัลที่1แล้วนะคะใครที่ดูไลฟ์สดในขณะนี้ถ้าใครถูกรางวัลที่1สิ่งที่สำคัญเลยหลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือ บอกไว้เลยนะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยคือ1นะคะแบ่งดิฉันด้วยนะคะ แบ่งปันแบ่งดิฉันด้วย100 200ดิฉันก็รับนะคะ เพราะว่าเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้9ด้วย อ่ะ อย่าลืมนะคุณแม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝากแนวทาง ด้านหน้าที่ได้รับชมอยู่ในขณะนี้คือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเราจะนำไปทำการเสี่ยงโชคซื้อสลากรัฐบาลไทย นะคะซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้เลขคือ191นะคะ ก็ลอง ดูได้นะสามารถไปจับไปจองไปเลือกไปดู นะคะ สลากกันได้เนาะสลาก10 คูณ 10 20 30อะไรก็ว่าเนาะไม่มีหรอกใบ80ใช่ไหมโอ้พูดผิดขอโทษค่ะ ลืมเพราะว่าที่บ้านลืมไปว่าที่บ้านใบละ100แล้ว ไม่มีตายแล้ว ลืม เนาะ ซื้อตอนนั้นมัน20 30มันนานแล้วอะมันก็หลายร้อยปีแล้วเนาะลืมไปโทษค่ะแม่ขอโทษค่ะ919นะไม่ใช่ใจเย็บโอ้โหคุณแม่ใจหายแวบวูบเลยเหรอ ไม่เราโอ้โห เราดวงเฮงดวงปังเราแบบว่าเรารอดตายกันมาหลาย เนาะหลายรอบหลายคราแล้วเนาะ อ่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ขอให้ ทุกท่านนะคะที่มาดูไลฟ์สดนี้นะคะ สมหวังในการเสี่ยงโชค รัฐบาลไทยในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคุณแม่อ่ะฝากด้วยอ่ะสำหรับใบแนวทางเห็นไหมคือมันก็ตรงคืองวดเดียวเราให้9เจ๊ฟองเบียร์ให้9จริงๆเราใบนี้ลงไปได้ 2-3 วันแล้วนะคะ อันนี้คือเราก็จุดจะสดๆนะไม่ได้ว่ามาแต่ว่าจุดทีหลังอะไรนะนี่ก็คือสดๆเลย นะคะ ก็ขอให้9มากันแล้วกัน เนาะชัดเจนนะคุณแม่ชัดนะ ก็ขอให้9มากันแล้วกันเนาะ อายึด9ไปก่อนขอให้9เป็นเลขมงคลฝากด้วยนะคุณแม่ ฝากด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดตาม สามารถแอดไลน์ลิงก์ไลน์แอดนะคะด้านหน้าที่ เจ๊ฟองเบียร์ได้ปักหมุด นะคะได้เลย อ่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่าน ไม่ว่า ผลในวันพรุ่งนี้จะ ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เรา ก็เนาะไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้นะคะ เราก็เอาใจช่วยกันนะคะใน เหตุการณ์สถานการณ์ อ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในเรื่องของแนวทางก็อยากให้ทุกท่านนะคะสมหวัง ผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงจังหวะโอกาสหลายๆอย่างนะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยเราต้องมีสตินะคะขอให้ท่านโชคดี17 มกราคม 2568 ในวันพรุ่งนี้ ขออนุญาตนะคะลงไลน์ไว้เพียงเท่านี้ขอทุกท่านมีความสุขในปี68นี้ แล้วก็ปีถัดๆไปตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ นี่ว่าจะไปแล้วขออนุญาตบล็อกอีกหนึ่งแมตช์ พี่คนนี้เข้ามา ก็หนูถ้าพี่เขาเข้าแม่นอะไรหนูไม่ต้องมาโปรโมทที่นี่นะลูก อีบ้าจ้างก็ไม่ได้จ้างใช้พื้นที่เขาโปรโมท เดี๋ยวดังเดี๋ยวถ้ามันแม่นดังจริงเดี๋ยวคนเขาไปหาเองแหละลูกหนูไม่ต้องมาช่วยพี่เขาหรอก พี่คนนั้นพี่คนนี้ เข้านั่นเข้านี่โอ้ยหนูเอ้ย ลูก เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาท่องสุขคุณแม่ 90,000 ให้ฟังกันแล้วกันแบบเจมิงเนาะอ่ะก็รอชมกันได้เลยกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ